ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า หวาดกลัว ไม่รู้ว่าเป็นสาวใช้ตระกูลใด แต่ข้าเห็นนางตอนเข้ามาอยู่ นางติดตามฮูหยินชุดแดงคนหนึ่งเข้ามา แต่เกิดเรื่องแล้วฮูหยินชุดแดงคนนั้นกลับไม่โผล่หน้าออกมาเลย นางไม่จำเป็นต้องเผยโฉมสตรีชุดดำคนนี้ มีหน้าที่จัดการธุระให้ดี คนหนึ่งพูดแล้วลูบเครา ก่อนจะถอนใจเสียงเบา เห็นทีในเมืองนี้คงไม่สงบสุขแล้ว เมืองหลิงเซียนมีคนเฝ้าอยู่มากมายไม่มีทางวุ่นวายได้ แต่หลังจากพ้นวันนี้ไปแล้ว สตรีชุดดำคนนี้น่าจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว หากคนตระกูลเฉินฉลาดพอก็ควรเลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่เช่นนั้น หากยังหาเรื่องต่อไปภายหลังคงไม่พ้นตระกูลล่มสลายเป็นแน่ ผู้คุ้มกันในอาคารหลายแห่งต่างก็กำลังร่วมวงสนทนา วิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นข้างนอกงานประมูล ตอนพวกเขารู้ว่าเจ้านายของสตรีชุดดำอยู่ในห้องรับรอง ก็ให้รู้สึกประหลาดใจขึ้นมา เจ้านายอยู่ข้างในไม่ยอมเผยโฉม ปล่อยให้สาวใช้ของตนเองจัดการเรื่องนี้อย่างนั้นหรือ เห็นผู้นำตระกูลเฉินถูกหักคอนอนอยู่บนพื้น ผู้คุ้มกันการประมูลหลายคนล้วนส่ายหน้าถอนใจกล่าวว่าน่าเสียดาย ผู้นำตระกูลคนหนึ่งตายเพราะเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ช่างน่าเสียดายจริงๆ ช่วงนี้ได้ยินว่าปรากฏขุมอำนาจใหม่ในเมืองไม่น้อย และคนที่ดูแลขุมอำนาจพวกนี้ก็แข็งแกร่งมาก ทว่าที่มาของพวกเขากลับลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขามาจากที่ไหนและเจ้านายของพวกเขาเป็นใคร ข้างนอกคนตระกูลเฉินยกศพกลับไปแล้ว ทั้งหมดรีบร้อนจากไปไม่กล้าอยู่นาน พูดได้เพียงว่าขามาพวกเขามาเพราะความเกรี้ยวกราดและฮึกเหิม ทว่าตอนนี้กลับไม่กล้าอยู่ต่อ เพียงเร่งยกศพกลับไปอย่างรวดเร็ว สตรีชุดดำคนนั้นแข็งแกร่งเกินไป พวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางโดยสิ้นเชิง หวังเพียงว่าในตระกูลจะมีคนรับมือกับนางได้ กระนั้นหลังจากคนตระกูลเฉินกลับไปแล้ว พวกเขารีบไปเชิญพวกผู้อาวุโส กลับไม่คิดเลยว่าเมื่อเล่าเรื่องราวจบแล้วสิ่งแรกที่พวกผู้อาวุโสพูดก็คือ ไล่พวกเขาออกไปไสหัวไปที่อื่น พาผู้อาวุโสเหล่าคนตระกูลเฉินมองหน้าผู้อาวุโสด้วยสีหน้าแดงก่ำเพราะความโมโห ใครก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะออกคำสั่งเช่นนี้ พวกเจ้าก็ไปรับการโบยคนละสามสิบไม้เสีย จำบทเรียนครั้งนี้เอาไว้ด้วย ผู้อาวุโสกวาดสายตามองคนเหล่านั้นคราหนึ่ง โดยเฉพาะข้ารับใช้ของผู้นำตระกูลเฉินพวกนั้น ผู้อาวุโส ผู้อาวุโส ท่านต้องช่วยนายท่านนะ สตรีคนหนึ่งร้องไห้พลางคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าผู้อาวุโสตระกูลเฉิน ผู้อาวุโสตระกูลเฉินมองแล้วกลับมีสีหน้าคร่ำเคร่ง ช่วยหรือ บุตรชายตัวดีที่เจ้าเลี้ยงออกมา ข้าล้วนบอกกับพวกเจ้าไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้วให้พวกเจ้าสำรวมกิริยา ใครๆก็รู้ว่าพวกเจ้าไม่ฟังสักคน ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วอยากให้ข้าช่วยอย่างนั้นหรือ แม้เป็นผู้อาวุโสตระกูลเฉิน ทว่าไม่ใช่บิดาของเจ้าตระกูลเฉินและไม่ใช่ลุงของเขา ด้วยเหตุนี้ต่อให้ได้ยินว่าเขาถูกฆ่าแล้ว ความคิดแรกของเขาก็คือ จัดการแต่งตั้งเจ้าตระกูลเฉินคนใหม่โดยเร็ว และยังต้องสอบถามให้ชัดเจนอีกว่าสตรีชุดดำคนนั้นเป็นสาวใช้ของตระกูลใดกันแน่ เกรงว่าจะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวเสียแล้ว ฝ่ายเฟิงจิ่วที่ไม่ได้เก็บเรื่องนี้มาใส่ใจกำลังมองสิ่งของที่วางอยู่บนโต๊ะ พร้อมเผยรอยยิ้มพอใจออกมา สิ่งของทั้งหลายล้วนอยู่ในมือแล้ว เจ้าคิดบัญชีเถอะ พวกเราจะได้กลับกันเสียที นางพูดพลางเก็บข้าวของพวกนั้นเข้าไปในห้วงมิติ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็เตรียมจะกลับ ทว่าตอนพวกเขาเปิดประตูห้องกลับเห็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งและผู้อาวุโสอีกคนหนึ่งสวมชุดในการประมูลยืนอยู่ข้างนอก ตอนที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก มองดู ชายวัยกลางคนซึ่งเป็นผู้ดำเนินการประมูลยิ้ม กวาดสายตามองเหลิงหวาที่อยู่ข้างกายคราหนึ่ง ก่อนจะทอดมองสายตามองฮูหยินชุดแดงครู่หนึ่ง ครั้นถอนสายตากลับมาเขากลับพูดกับเหลิงหวาว่า คุณชายเหลิง พวกข้าจัดแจงรถม้าของพวกท่าน รวมถึงพาแม่นางคนนั้นไปที่ประตูหลังแล้ว พวกท่านออกไปทางประตูหลังเถอะ ข้างหน้ามีคนมองดูอยู่ไม่น้อย แม้คนในการประมูลจะอยากรู้ฐานะของพวกเขา แต่ก็รู้เช่นกันว่าพวกเขาไม่อาจหาเรื่องคนพรรค์นี้ได้ โดยเฉพาะหลังจากสตรีชุดดำคนนั้นแสดงการต่อสู้ที่ตื่นตะลึง ยิ่งรู้ได้ว่าคนเหล่านี้ไม่ธรรมดา ตอนนี้ข้างหน้ามีคนจ้องมองพวกเขาอยู่มากมาย อยากรู้ที่มาของพวกเขาการจัดแจงให้พวกเขาออกไปทางประตูหลัง ถือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพวกเขาเพื่อหลบเลี่ยงคนเหล่านั้น เฟิงจิวที่สวมชุดผ้าคลุมหน้าเรียบร้อยแล้วเดินออกมาจากข้างในอย่างช้าๆ นางยิ้มพลางกล่าวว่า ในเมื่อเป็นของเช่นนั้นก็ขอบคุณมาก เห็นดังนั้นแล้วเลิงหวาก็พยักหน้าให้อีกฝ่ายแล้วกล่าวกับเฟิงจิวนายหญิง ระวังธรณีประตู จากนั้นเดินออกไปพร้อมกับนาง ข้าจะนำทางให้พวกท่านเองชายวัยกลางคนพูด เร่งฝีเท้าเดินไปข้างหน้านำทางพวกเขาไปทางประตูหลัง เมื่อมาถึงขั้นหนึ่งและเตรียมเดินไปทางสู่ประตูหลังกลับมีเสียงหนึ่งดังขึ้น ท่านทั้งสองช้าก่อน ชายวัยกลางคนที่กำลังนำทางรู้สึกประหลาดใจ เขาหยุดฝีเท้าแล้วหันกลับไปมองเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งและชายหนุ่มสามคนที่ยืนอยู่ไม่ไกล พวกเขาพูดกับเหลิงหวาและเฟิ่งจิ่วว่า ทั้งสองท่านเดินตรงไปก็ถึงแล้ว เขาพูดพลางเดินไปยังคนเหล่านั้น ทุกท่านมีธุระหรือ สตรีชุดแดงคนนั้นและชายหนุ่มข้างกายนางเดินไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับไปมอง ชายวัยกลางคนจึงเร่งฝีเท้าและตะโกนขึ้นว่า ข้าอยากแลกเปลี่ยนวัตถุดิบสมุนไพรกับทั้งสองท่าน ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านสนใจหรือไม่ เฟิงจิวหันไปมองยังคงเดินอย่างไม่รีบไม่ร้อน ฝ่ายเลิงหวาหันกลับไปแล้วยิ้มไม่สนใจ จากนั้นติดตามข้างกายเฟิงจิวเดินไปข้างหลัง เออ ชายวัยกลางคนยังคิดตามไป ทว่าถูกคนของการประมูลขวางทางเอาไว้ หากท่านอยากกลับเชิญกลับไปทางประตูหน้าเถอะ ชายวัยกลางคนซึ่งเป็นคนของการประมูลกล่าว ก่อนจะเผยมือให้ชายหนุ่มสามคนที่ยืนอยู่ข้างหลังมองหน้ากัน เดิมทีคนหนึ่งในนั้นคิดอยากเดินไปข้างหน้า ทว่าเห็นชายวัยกลางคนทำสีหน้าเคร่งขรึม จึงจำต้องหดเท้าที่ยื่นออกไปกลับมาอย่างอดไม่ได้ ชายวัยกลางคนเห็นสองคนนั้นจากไปแล้ว ดวงตาพลันทอประกาย เขามองไปยังคนของการประมูลถามว่า ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านเป็นคนของจวนใด ไม่อาจบอกได้ คนของการประมูลกล่าวยังคงทำท่าผายมือ เห็นดังนั้นแล้ว ชายวัยกลางคนจึงค่อยประสานมือพาสามคนข้างหลังจากไปเช่นกัน สมุนไพรวิญญาณหลายชนิดถูกประมูลโดยคนคนเดียว แทบจะเรียกได้ว่าหลายคนต่างก็จับตามองลูกค้าในห้องรับรอง ดังนั้นหลังจากเห็นคนของตระกูลของการประมูลส่งพวกเขาไปทางประตูด้านหลังแล้ว บางคนจึงลุกขึ้นจากไปเช่นกัน ประตูหลังของสถานที่ประมูลเหลิงซวงนั่งคอยอยู่ตรงรถม้า เมื่อเห็นพวกเขาแล้วก็รีบเดินไปประคองเฟิ่งจิ่วขึ้นรถม้า ก่อนเอ่ยจะตามเข้าไปนั่งในรถม้าเช่นเดียวกันเหลิงหวาทำหน้าที่บังคับรถม้า ขณะรถม้าเคลื่อนเข้าสู่ถนนสายเล็กอย่างเชื่องช้า สองคนจากการประมูลที่มองส่งพวกเขาจากไปแล้ว ต่างมองหน้ากันก่อนจะเดินเข้าไปข้างใน ทว่าหลังจากพวกเขาเข้าไปด้านในแล้วกลับมีบางคนติดตามรถม้าไปอย่างลับๆ บนรถม้าเหลิงสวงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นให้เฟิ่งจิ่วฟัง สุดท้ายจึงพูดว่านายหญิงเหลิงซวงทำให้ท่านลำบากแล้ว